พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ทำเป็น ถ้าใคร มีอายุเกิน สิบหก ปี ถ้าครอบครัวไหนมีเกินกว่าหนึ่งคนมีห้าคนรับไปเลยเต็มๆ ห้าหมื่น บาทครับ มีสิบคนก็รับไปเลยแสนหนึ่ง รายได้สุทธิของพี่น้อง จะต้องขึ้นมา สามเท่าภายในสี่ปีที่เราเข้ามาบริหารจัดการแผ่นดินครับ ถ้าเกิดยังไม่พอ รายได้ต่อครอบครัว ถ้ายังไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน ทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะเติมให้เต็ม สองหมื่น บาทครับ ยังไม่หมดเมื่อกี้นี้นั่งรถเข้ามา ก็พยายามลำดับความสำคัญ ว่าเรื่องอะไร ที่ตัวกระผมเองซึ่งเป็นครั้งแรก จะมาพบพี่น้องประชาชนจะมาพูด เป็นเรื่องแรกๆผมเชื่อนะครับ ปัญหาเรื่องหนี้สินเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของพี่น้องปทุมธานีใช่ไหมครับ ที่ล้นพ้นตัว รัฐบาลไม่ให้ความใส่ใจ เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยยอมรับไม่ได้ครับ ถ้าหนี้เกิดขึ้นจากการเกษตร พี่น้องครับพรรคเพื่อไทย มีนโยบาย พักทั้งต้นและดอกเป็นเวลาสามปีเต็มครับ ปัญหาหนี้สิน เรื่องหนึ่ง ก็เกิดขึ้นมาจากรายจ่าย ที่สูง รายจ่ายเกิดขึ้นจากหลายๆอย่าง จากค่าครองชีพค่าอาหารที่แพงขึ้น ค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงาน ซึ่งมีมูลค่าสูงขึ้นทุกวัน รัฐบาลที่ผ่านมา ขาดการเอาใจใส่ดูแล ไม่จัดการกับกลุ่มทุนใหญ่ ที่ มาหากิน บนความยากลำบากของพี่น้องประชาชนทุกคน รัฐบาลเพื่อเพื่อไทย เรามีประชาชนในหัวใจ เรื่องทุนนิยม เรื่องเจ้าสัว เรื่องผู้มีผู้มีอำนาจในแผ่นดินทางด้านการเงินทางด้านเศรษฐกิจ เราต้องมีการพูดคุย ไม่ใช่ว่าไปรังแกเขาหรือปล่อยให้เขามารังแกพี่น้องประชาชน เราต้องเป็นสังคม ที่อยู่ด้วยกันได้เราต้องเป็นทุนนิยมที่มีหัวใจ เราต้องดูแลเพื่อให้ค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนลดลงรายได้สูงขึ้น ถ้าเราอยู่ด้วยกันได้อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนใหญ่หรือพี่น้องที่อยู่ชายขอบของสังคมหรือพี่น้องเกษตรกร เราจะอยู่ด้วยกันได้ ในสังคมที่มีความสุขในอนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานเราทุกคนหัวใจของเราคือประชาชน ความยากลำบาก คือสิ่งที่เราจะต้องจัดการให้หมดไปจากชีวิตของพี่น้องทุกคน ถ้าเกิดยังไม่พอ รายได้ต่อครอบครัว ถ้ายังไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน ทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะเติมให้เต็ม สองหมื่น บาทครับ ยังไม่หมด ค่าแรงขั้นต่ำต้องมี ราคาหรือมี ให้พี่น้องหกร้อยบาทต่อวันภายในสี่ปีที่เราเป็นรัฐบาล ปริญญาตรีเงินเดือนขั้นต่ำต้อง สองหมื่นห้าพัน บาท และท้ายสุด นโยบายที่เราหวังว่าที่เรามีความหวังอย่างสูงสุดที่จะทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ คือเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทต่อทุกคนที่มีอายุเกิน สิบหก ปีครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการหยอดน้ำข้าวต้มทีละห้าร้อยบาททีละพันบาททีละ สองพัน บาท ไม่ประทังชีวิต ไม่มีศักดิ์ศรีต้องแบมือขอทุกเดือน เราให้หนเดียวพี่น้องตั้งตัวได้สามารถทำมาค้าขายได้หลุดหลุดพ้นจากหลุมดำแห่งความยากจนครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคน มีความกังวลว่าลูกจะถูกบังคับให้เป็นทหารใช่ไหมครับ พรรคเพื่อไทย เราให้สมัครใจเป็นทหารครับสถาบันทหารเป็นสถาบันที่มีเกียรติถ้าอยากเป็น ยินดี ถ้าไม่อยากเป็น เราจะผลักดันนโยบายที่เรียกว่า เป็นทหารด้วยความสมัครใจ ถ้าอยากเป็นครูก็เป็นครูเป็นหมอก็เป็นหมอได้ไม่เสียโอกาสในการทำมาหากินครับ พี่น้องครับลูกหลานติดยาเสพติดเยอะไหมครับ ยิ่งวันยิ่งเยอะยาบ้าราคาถูก มียาเสพติดแพร่หลายไปหมด พรรคร่วมรัฐบาลยังไม่พอ จะเสนอกัญชาเสรีอีกเอาไหมครับ ไม่ได้นะครับพอกันทีเรื่องยาเสพติดเรื่องกัญชาเสรี พรรคเพื่อไทย เราสนับสนุนแค่กัญชาเพื่อการแพทย์ครับ ถ้าใครจะมาร่วมกับเราเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ ในทางตรงกัน ผู้ค้ายา ต้องถูกจัดการโดยเด็ดขาดครับ อาชีพค้ายาเป็นอาชีพที่ร่ำรวยผิดกฎหมายบนความยากลำบากของพี่น้องประชาชน เงินที่เขาได้มา รัฐบาล มีกลไกซับซ้อนมากกว่าจะยึดมาเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินได้ มีข้ออ้างต่างๆนานา ว่าขึ้นอยู่กับองค์การนี้องค์การนั้น ผมเชื่อเป็นข้ออ้างครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ถ้าเราได้เข้ามาบริหารจัดการ ปัญหายาเสพติดปัญหาการยึดทรัพย์ของผู้ผิด จะถูกบรรจุให้เป็นวาระแห่งชาติโดยมีนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนั่งหัวโต๊ะเป็นเจ้าภาพจัดการกับปัญหาให้สิ้นซาก